วันนี้มีคนไปถามลุงตู่เหมือนกัน
เออ
ในฐานะที่ยังเป็นนายกรักษาการ วันนี้ใช้คำนี้ได้ไหมว่าท่านนายกอ่ะรูดซิป
ไม่พูดเหรอ
ไม่พูด นายกบอกนักข่าวแบบนี้ว่าอย่ามาถามเรื่องการเมืองเลย ไม่มีคำตอบนะจ๊ะ
อ่า
คือเหมือนเดี๋ยวถ้าให้ความเห็นอะไรไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะยุ่งไปกันใหญ่
แต่แต่หน้าดูยิ้มยิ้มนะ
วันนี้ดูอารมณ์ดีเนี่ยเนี่ยอ่านะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหม คือไม่ได้เกรี้ยวกราดเหมือนเดิม่
ใช
อืม
อ่าแล้วก็มีคุณอนุชานาคาศัยวันนี้ที่ให้ความเห็นด้วย เอาพลเอกประยุทธ์ก่อน วันนี้เนี่ยท่านพูดกับผู้สื่อข่าวหลังเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาสำนักนายกรัฐมนตรี ครบรอบปีที่ เก้าสิบเอ็ด ที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลนะคะ นายกก็บอกสั้นๆว่าไม่มีอะไรหรอกนะการเมือง ผมไม่มีคำตอบอะไรทั้งสิ้น ขอทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีให้ดีที่สุดก็แล้วกัน
ฮะ
การเมืองอย่ามาถามเลยโบกมือนะคะ เดี๋ยวมันจะยุ่งกันใหญ่ และเมื่อถามว่าท่านนายกจะไปรักษาการไปยาวเลยหรือไม่พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบนะคะ แล้วก็เดินเข้าตึกไทยคู่ฟ้าไปทันทีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านนายก
ไม่มีอะไรแล้วนะการเมืองไม่มีคำตอบอะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะ
การเมืองขนาดนี้
ที่ทำบุญทำหน้าที่รักษาการให้ดีที่สุดแล้วกันการเมืองอย่ามาถามลุงเลยเนาะมันจะมันยุ่งกันใหญ่ นะ
อ้าววันนี้โอเคนะ
อืม
เอออะไรที่ตอบไม่ได้ท่านก็ไม่ตอบนะ
ค่ะ ใช่ใช่
เออท่านบอกเดี๋ยวมันจะยุ่งไปกันใหญ่นะฮะ
ค่ะ
นักข่าวก็เลยไปถามคุณอนุชานาคาศัยครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะฮะในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินี่ออกมายืนคุยกับนักข่าวนะฮะบอกว่ากรณีการเสนอชื่อประธานสภาที่ยังไม่ลงตัวระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยคุณอนุชาบอกเอ้ามันก็เป็นเรื่องปกตินะในการจัดตั้งรัฐบาลของทุกพรรคก็ต้องเจรจาต้องคุยกันในส่วนของรวมไทยสร้างชาติจะโหวตให้กับใครตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันครับก็แล้วแต่มติพรรคส่วนเรื่องประธานสภาที่ยังไม่ลงตัวจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าหรือไม่คุณอนุชามองว่าไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายคิดว่าคงไม่มีอะไรตอนนี้ก็มีรัฐบาลรักษาการส่วนการเมืองก็ว่ากันไปตามระบบมันคงไม่เกี่ยวข้องกับการบริหารนะฮะส่วนที่ว่าฝ่ายรัฐบาลเดิม
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เนี่ยจะมีการเสนอชื่อประธานสภาหรือเปล่าอันนี้คุณอนุชาบอกว่ายังไม่เคยได้ยินนะแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดกรณีส้มหล่นคงจะเป็นไปตามครรลองมากกว่านะฮะ
ค่ะ
ดูทรงแล้วก็ยังยังไม่ได้คิดที่จะส่งชื่อใครไปแข่งในเรื่องของเก้าอี้ประธานสภาจากฝ่ายรัฐบาลเดิม
ค่ะ ค่ะ อืมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวตามกันต่อการเมืองยาวๆตลอดทั้งวันนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.